รีวิวหนังรอบสื่อโคนัน เดอะมูฟวี่ ยี่สิบเจ็ด ปริศนาปราการ ห้า แฉก การกลับมาของจอมโจรคิดพร้อมกับเซอร์ไพรส์ที่ร้องกรี๊ดกันทั้งโรงใน The Movie ภาคนี้นะครับจอมโจรคิดได้กลับมาอีกครั้งนะครับพร้อมกับสารเตือนการปล้นดาบญี่ปุ่นโบราณนะครับของนักรบในอดีตฮิจิคาตะโทคิโชที่เมืองฮาโกดาเตะแห่งฮอกไกโดซึ่งโคนัน รัน และคาสึฮะก็อยู่ที่เมืองนั้นพอดีครับเพื่อมาชมการแข่งขันไอจิโดของฮัตโตริเฮจิทำให้พวกเขานะครับต้องมาพัวพันกับคดีการปล้นนี้ที่มีเรื่องราวเบื้องลึกมากกว่าที่คิดว่าทำไมนะครับจอมโจรคิดถึงสนใจดาบญี่ปุ่นนี้กันนะหลังจากที่ไปดูหนังรอบสื่อเรื่องนี้มานะครับโคนัน เดอะมูฟวี่ ภาคนี้นะครับไม่ได้เกริ่นหรือปูเรื่องอะไรมากครับมาถึงนะครับก็เริ่มให้เราเห็นถึง trick และการปล้นของจอมโจรคิดเลยตอนแรกที่ดูนะครับยังแปลกใจอยู่ว่าเปิดมาไว้ขนาดนี้เลยเหรอจริงๆแล้วนะครับการปล้นของจอมโจรคิดเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของความสนุกในการไขคดีครั้งนี้พอพวกโคนันนะครับยังต้องตามไขปริศนาของดาบโบราณอีกด้วยครับทำให้มีความสนุกทั้งใน part ไขคดีที่อาจจะต้องตั้งใจตามหน่อยนะครับเพราะรายละเอียดเยอะมากครับแต่พอเฉลยแล้วนะครับว้าวสุดๆเลยฮะผูกปมมาแบบฉ่ำมากครับเน้นสืบสวนมากกว่าภาคเก่าๆและ part แอคชั่นนะครับก็จัดเต็มมากไต่ระดับความเวอร์ขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับความฮานะครับก็เต็มที่เหมือนเดิมครับทำเอาขำกันลั่นโรงเลยครับจุดเด่นอีกอย่างของ The Movie ภาคนี้นะครับคือขนตัวละครมาแบบเยอะมากครับแต่การขนตัวละครมาเยอะขนาดนี้นะครับก็ไม่ได้ทำให้ความสนุกของหนังเรื่องนี้นะครับมันลดลงเลยเพราะเขานะครับดึง character แต่ละคนมาใช้ได้ดีมากๆเกลี่ยบทให้ทุกคนแบบโอเคไม่มีบทจางรวมถึงตัวละครใหม่ๆอีกด้วยฮะแต่ภาคนี้นะครับบอกเลยว่าเฮจินะครับมีซีนเท่เยอะมากๆเลยครับเรื่องนี้นะครับมีการแทรกเกร็ดประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นมาด้วยครับซึ่งทีมงานนะครับทำการบ้านได้อย่างดีครับสามารถเอาช่วงเอโดะเมจินะครับมาใส่ในเรื่องนี้ได้อย่างกลมกล่อมเลยครับรวมถึง setting location นะครับที่เห็นแล้วนะครับอยากไปเที่ยวฮอกไกโดเลยฮะแต่มันนะครับก็ยังมีจุดที่น่าเสียดายนะครับอาจจะเป็นบางฉากนะครับอาจจะไม่ต้องมีก็ได้เพื่อที่จะทำให้เนื้อเรื่องนะครับกระชับมากขึ้นนิดหนึ่งฮะใครนะครับที่เป็นแฟนโคนันไม่อยากให้พลาดภาคนี้จริงๆนะครับความสนุกครบรสมากๆไม่พอนะครับดูจบแล้วเนี่ยห้ามลุกเลยนะครับย้ำเลยนะครับห้ามลุกมันมีเซอร์ไพรส์รอคุณอยู่แบบพีคกรี๊ดกันทั้งโรงเลยครับห้ามพลาดจริงๆครับกับโคนัน เดอะมูฟวี่ ยี่สิบเจ็ด ปริศนาปราการ ห้า แฉกที่จะเข้าฉายนะครับในวันที่ แปด สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เลยครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง